สวัสดีครับเอ่อผมเขยอีสานใต้ครับครับมื้อนี้ผมกลับมาหาคุณพ่อฉลองครับอ่าในงวดที่ผ่านมาเนาะครับผมก็บ่ได้มาหาคุณพ่อครับ เวลามาผ่านมาบ้านคุณพ่อเนาะครับคุณพ่อก็บ่อยู่ครับอ่าก็คือบ่ได้มาเฮ็ดคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะครับ เพราะว่าคุณพ่อช่วงนี้คุณพ่อก็อ่ายุ่งกับการปลูกทุเรียนครับ คุณพ่อกำลังศึกษาวิธีการปลูกทุเรียนอยู่ครับ
บุญวัดน้ำเนละหนึ่งหันสองสามมื้อบุญวัด
ครับแล้วก็มีบุญวัดเนาะพ่อเนาะ
อ่าแมน
ครับ อันนี้ครับมาเจอกับคุณพ่อแล้วครับพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อ
ครับ ครับ
พอกันอีกคือเก่า
ครับอ่างวดที่ผ่านมาพ่อบ่ได้เว้าคลิปเนาะ
บ่ได้บอกคลิป
เพราะว่ายุ่งกับการปลูกทุเรียนแล้วก็งานบุญวัด
อ่างานบุญวัดแน่ก็เลยบ้านนี้ก็บ่พอกันมาคนละเทีย
ครับครับ
ก็เลยบ่พอแต่ว่าก็บ่ถือดอกคันวิ่งก็ถืออยู่เพราะว่าให้หนึ่งหาไอ้หนึ่งสี่หางวดที่แล้วนั่น
อ๋อ
ก็ได้หนึ่งกับสี่แต่ว่ามันออกมาสี่หนึ่งหนึ่งนี่มันก็ถือยากนอกจากเขาวิ่งเอา
ครับครับ ครับครับ
ก็แม่นอยู่แม่นอยู่งวดที่แล้ว
ครับไอ้หลังบ้านนี่ปลูกทุเรียนเบิดแล้วบ่พ่อ
เบิดแล้ว
อ
ได้ยี่สิบหืกต้นว่าทำได้สี่สิบอยู่นี่
ม ครับครับ
<laughs> เฮ็ดเล่นๆไม่ทันละผู้เฒ่า
ก็ ครับก็คือช่วงว่างๆก็ไปศึกษาวิธีการปลูกแม่นบ่พ่อ
แม่น แม่นครับแม่นแม่นแม่น
กับ เกษตรบ่พ่อ
อ่าไปคุยเกษตรแน่ไปผู้เพิ่นเฮ็ดก่อนแน่ไปศึกษาความรู้นำเพิ่นว่าเฮาเก็บเอาข้อมูลเพิ่นมามาใส่ไปเป็นประโยชน์นะ
อืม ครับครับ
อาจจะมีบางสิ่งเฮาบ่เอาใส่ก็บ่เป็นหยังแต่ขอได้มันดีเฮาเก็บมาไว้มาคิดในใจเฮาว่าเออมันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้มันนี่จังซี่นะ
ครับ ครับ เห็นพ่อบอกว่ามันมันติดติดเบิดแล้ว
ติดแล้วแต่ว่าจักสิรอบ่รอแม่นติดเบิดแล้วยี่สิบหกต้นตอนนี้ก็ซื้อมาใหม่มื้อนี้อีกสิบห้าว่าจะลงมันได้จักสี่สิบห้าต้น
ติดเบิดซุต้นแล้ว ครับ อ๋อ ครับอันนี้เป็นพันธุ์ของเอ่อ
หมอนทอง
ภูภูเขาไฟเฮาเนาะ
อ่าแม่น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 
ของศรีสะเกษ
อืมแม่นแม่น
ครับเพราะว่ามีบางท่านเพิ่นบอกว่าทุเรียนนี่ต้องซื้อต้องซื้อแถวแถวบ้านคือเฮาเฮาปลูกอยู่ภาคใดให้ซื้อทุเรียนแถวภาคนั้น
แม่น
เพราะมันมันสิปรับปรับสภาพตามอากาศ
แม่นแต่ว่าทุเรียนศรีเกษเขาว่าแซ่บเด้
ครับครับ
อร่อยอร่อยกว่าทุเรียนทุกภาค
ครับ
เพราะว่าไอ้แถวบ้านกันทะลักนะคำม่วงคำหยังแถวนั้นนะ
ครับ
ทุเรียนภูเขาไฟเขานะ
แม่นแถวซำขี้เหล็ก
โอ้เขาบอก กรอบหอมอ่าอ่าแม่นแม่น
ขุนหาญ ครับ
ดังอยู่ปีหนึ่งอยู่
ไอ้ห่างจากห่างจากบ้านผมไปประมาณสามสิบกิโล
โอ้
ครับบ่ไกล
อืมอืมอืม
ผมก็ไปกินซุปี
ก็ดังนี่ก็ทุเรียนภูเขาไฟแหละเนี่ยอามาก็ได้
ครับครับ
เขาก็บางทีเขาก็แถมดินมานำแต่ว่าส่วนมากเขาสิบ่ให้หลายดินให้ถุงหนึงสินะก็สี่สิบต้นสินะแต่เขาก็ซื้อเอาสี่ถุงร้อย
ครับครับ ครับโอเคเนาะพ่อเดี๋ยวเรามาเว้าเรื่องเลขเราต่อดีกว่า
อ่าได้ได้เลยครับได้เลยได้เลย
ครับ แล้วพ่อฝันว่าจั่งใดครับสำหรับงวดนี้ครับ
เมื่อวานนี่นอนฝันว่าไปวัด
ครับ
ก็มาจากวัดนั่นละ
ครับ
มาจากวัดแล้วก็ฝันว่ามาจากวัดแล้วก็ไปวัดบาดนี้ ไปพ้อโลงศพ คนเต็มเบิดเด้
ครับ
คนเต็มเบิดทีนี้เขาว่า ก็เลยถามว่าเอ้าไผตายเนาะเขาว่าบ่ฮู้เด็กน้อยแต่ไผดอกตายว่าซั่น
ครับ
บาดนี้ก็เลยพอก็เลยย่างไปเบิ่ง
ครับ
ย่างไปส่องในโลงนั่นแต่ว่าเขาเห็นเป็นตาย้านแฮงนั่นอันเด็กน้อยนั่นคือคือมันมันตาโบเลยนะแต่เป็นรูปเด็กน้อยนั่นล่ะเป็นรูปผีเลย
ครับครับ ครับ
ก็เบิ่งเบิ่งเบิ่งเต็มๆล่ะแต่บ่เห็นเลขเห็นหยังดอก
ครับ
อ่าแต่ว่าเป็นเห็นคนนอนเลยห่มผ้าขาว
อืม
แค่เปิดหน้าให้เบิ่ง
ครับ
ก็เลยว่าเอ้าเด็กบ้านใดน้อนี่น้อเขาตายอยู่ไสอยู่ข้างห้วยว่าซั่น เพิ่นว่าอยู่ข้างห้วย
อ๋อ ครับ
บ้านนี้หลวงพ่อหลวงพ่อบันหลวงพ่อไอ้บ่แม่นไอ้หลวงพี่สิไอ้หลวงพี่มี
ครับ
เราก็เลยย่างมาย่างมาแล้วว่าเอ่อมกทายกมื้อแลงมาวัดเด้อว่าซั่น
ครับ
อ่ามาสวดฟังพิธีนำกัน
ครับ
ก็เลยว่าครับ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 บ่ได้เมื่อดอกก็สิอยู่นี่ละ
ครับ
ฟังสิน้อสิอยู่นี่ละก็สิซอยจนแล้วของเรามื้อนี้บ้านนี้เขาเพิ่นหามโลงหามเขาหามยางไปแต่ว่าโลงนั้นปกติโลงใหม่เขาสิมีไอ้ไอ้เขาสิมีคานยาวๆนะ
ครับ
อันนี้บ่มีเขาคือคือหามมุมเลย
ครับ
เขาหามมุมเลย
หามุมลง
อ่าหามมุมคนประมาณเจ็ดแปดคนหามหามไปบ้านเขาไปเกยไว้อยู่ข้างเมรุ
ครับ ครับ
เขาไปเกยไว้ข้างเมรุบาดก็มีพี่น้องหลายคนจักไผแน่แต่ว่าบ่ฮู้จักเขาแต่ว่าคนหลายล่ะไปไปไอ้น้ำมะพร้าวล้างหน้าเพิ่นว่านะ
ครับ ครับ
อ่าก็เลยว่าโอ้ยบ่บ่ขึ้นไปดอกเด้ออันอยู่ข้างล่างนี่ล่ะ
ครับ ครับ
ก็ให้ผู้เพิ่นเฮ็ดพี่น้องเพิ่นเฮ็ดไปจักเด็กน้อยมาได้ไส
ครับ ครับ
วางสินะบาดมันละมันละมันละลุกมันละลุกขึ้นผีนั่น
เด็กน้อยน่ะ
อ่ามันละลุกขึ้นมันลุกนั่งสิเลยบาดประเทศมันเป็นตาโบเลยนะเป็นเป็นหูผีหลอกเลยนะ
ครับ
ก็เลยว่าห่วยคนบ่ทันตายได้นี่วะ
ครับ อ๋อ เขา เขาฟื้นมาขึ้นมาบ่ครับ
อ่าถ้าฟื้นขึ้นมามันนั่งโกโซอยู่คนบ่ทันตายได้นี่
ครับ
ผมวางสินะคนบ่ทันตายได้นี่อ้าวเฮ็ดจังได๋หลวงพี่ว่าซั่นอื้อตายแล้วตายแล้วตายโดนแล้วอันเส้นกระตุกหลวงพี่วางสิ
ครับ ครับ
เพิ่นลุกซื้อดอกว่าซั่นแป๊บนึงเขาก็เอามือผู้เฒ่านั่นเอามือซุกเอิกเขาก็นอนลง
ครับ
นี่จะเป็นเก้าหาบ่ก็บ่ฮู้แปะไอ้เฒ่าเฒ่าคือหยังตะขี้
ครับ ครับ
เอามือผลักเอิกจังซี่ผลักเล็กน้อยก็นอนลงกะตื่นพอดีเลย
อ๋อ
ก็ตื่นพอดีเลย
พ่อคิดว่าเก้าห้าบ่พ่อ สิมี
ผู้เฒ่า
สิมีเก้าห้านำ
เออก็จังว่าเก้าหาบ่เก้าหาบ่พักลงอ่ะ
ครับ ก็คือว่ารอบนี้พ่อฝัน พ่อฝันว่าตะของนี่ ฝันเห็นโลงศพ
ลงศพกับเด็ก
กับเด็กน้อย
เด็กผีเนาะอ่า
ครับ เด็กน้อยนี่ตาโบ
แมน
อ่า แต่เป็นเด็กน้อย
เป็นเด็กน้อย
ครับ อยู่ในโลงเนาะ พอไปเปิดเขาเปิดให้เบิ่ง
แมนแมนแมน อ่าอ่า
ครับ แล้วแป๊บหนึ่งก็มีคนมาหาม ก็คือชาวบ้านล่ะ
อ่าหามขึ้นไปเมนเอาไปเกยบ่แม่นว่าเกยอันอันนี้เด้เกยเกยจังซี่
ครับ ครับ ครับ
เกยคือทำบันไดขึ้นนะ
ครับ แต่เว เว เวลาหามนี่ปกติแล้ว มันสิมีไม้เนาะ
อ่าคันคันเป็นสมัยโบราณเขาจะมีไม้ในข้างเคินไม้อิหยังอ่ะข้างๆนะหาม
แถวบ้านเรา ครับหามกัน
แต่สมัยก็เขาหามกันเอาขึ้นไปเลย
ครับ
สมัยเนาะ
แม่น
เขาสิหามขึ้นไปเลย
อ่าเขาเขาก็เลยจับคนละมุมสี่มุม
คนละมุมเออคนหลายอยู่คนเจ็ดแปดคนพละคนน่ะนะ
ครับ แต่พอหามไปปุ๊บบ่ได้เอาขึ้นไปในเมรุ
ยังยังยังเอาเกยต้นบันไดแต่ว่าเกยจังซี่เลยเด้
เอาเกยไว้ตรงบันได ครับครับ
เกยจังซี่ที่ว่าที่ว่าที่ว่าเพิ่นลุกขึ้นน่ะนะ
ครับ
เกยไปจังซี่ บาดนี้หลวงพี่น่ะว่าเส้นกระตุกซื่อ
แล้ว ครับแล้วสักพักหนึ่งคนตายเด็กน้อยน่ะลุกขึ้นมา
อ่าลุกขึ้นมาตอนตอนเขาวางโลงแล้วนั่น
ก็ ครับก็คือลุกขึ้นมาแต่ก็นอนอยู่ล่ะนั่งอยู่เนาะลุกขึ้นมานั่งอยู่
อ่านั่งนั่งในโลงนั่นล่ะ
ครับ
บ่ได้บ่ได้ลุกยืนได้ลุกนั่งนะ
ครับครับลุกขึ้นมา
จากนอนลุกเป็นนั่ง
แล้วนี่มีผู้เฒ่าคนหนึ่งเพิ่นมาดันลงไปคือเก่า
อ่าหลวงพี่น่ะว่า เขาว่าเอ้าบ่ทันตายเด้นี่บ่ทันตายบ่แม่นบ่แม่นหลวงพี่มีแล้วว่า
ครับ
อ่าคนนั่นน่ะเส้นกระตุก
ครับ
ระวังสิบาดนี้ตะขี้เพิ่นก็ย่างมากผู้เฒ่าใส่เสื้อลายๆลายขาวๆแต่บ่แม่นลายดำลายขาวๆ
ครับ
มากับมาสุเอิกให้นอน
คนแก่
คนแก่คนน่ะหกเจ็ดสิบไปละผู้เฒ่านั่น
ครับ อืม
พักให้นอนลง
ครับ
นอนลงผู้ดีก็พ่อก็ตื่นเลยก็สะดุ้งตื่น
ครับ ก็มีส่ำนี้
แม่น
ครับพ่อก็เลยว่าน่าสิเป็นเก้าห้า
ไอ้ไอ้ต้นต้นก็หายที่หลังแต่ให้พ่อตีตีตีในใจของเองนะพอตีเป็นแบบ
ครับ ครับ
หนึ่งสี่ศูนย์
พอตีหนึ่งสี่ศูนย์
โล่งสี่เด็กหน่อยหนึ่ง
ครับ
คนตายกับศูนย์อยู่แล้ว
ครับ
ว่าหนึ่งสี่ศูนย์อันนี้อันนี้ตรงบ่ตรงกะให้ท่านผู้ชมเพิ่น ไปไปแก้ซอยนี่
ครับ
แก้แต่ความฝันของพ่อนะ
ครับ
มานี่ ครับ ผมว่ามันมาสิเลขสิมาตัวเก่าบ่เห็นคนบ้านเก่านำแน่นะมันอาจสิแบบ
ครับ
อีกตัวหนึ่งก็คือหนึ่งศูนย์หนึ่งบ่เลข
อ๋อหนึ่งศูนย์หนึ่ง
แต่ว่าเลขคนเรามักได้เลขหนึ่งศูนย์หนึ่งนี่ไม่มีคนมักได้เลขนี่
ครับบ่แน่เด้อนะพ่อ
มันสิออกจังซี่ได้เลขบางที
ขนาดงวดเมื่อกี้นี่หนึ่งหนึ่ง
อ่า
มีคนฝันได้หนึ่งหนึ่งหลายเด้พ่อ
บ่
แต่บางคนก็บ่ซื้อ
อืมอืมอืม
ครับ อ่า ขนาดผมนี่ผมผมฝันได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งหาหนึ่งแปดพ่อ
อืม อืมอืมอืม
ผมไป ผมไปใส่หนึ่งหากับหนึ่งแปดหลาย
บ่
หลาย คือคือหลายที่สุดนะแต่นี่ผมมาล่องหนึ่งหนึ่งก็คือกันตัวตัวหนึ่งหนึ่งไว้
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ครับบ่ค่อยมักปานใดแต่ครับ
อันนี้อันนี้ก็กัน
ก็คือว่ามันเป็นความฝันตัวของนะผมก็ซื้อคือกัน
อืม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 
ผลสุดท้ายก็มาได้ได้หนึ่งหนึ่ง
แม่นี่ก็กันให้ในเด้อท่านผู้ชม
ครับ อืม
กันหนึ่งศูนย์หนึ่งให้ผมนำแน่
ครับ ก็คืออันนี้พอตีใส่หนึ่งสี่ศูนย์
นะ หนึ่งสี่ศูนย์
กับหนึ่งศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
แล้วก็เก้าห้า
แล้วก็มาเก้าหานี่ผู้เฒ่ามันเก่าบ่บาดนี้
ครับ
หานี่เฮ้ยที่ว่าเก้าหาศูนย์บ่คนตายพักพักอึกนะพักให้นอนลงนะ คำว่าพักลง
โอ้ ก็คือพอตีใส่เก้าห้าศูนย์
คิดว่านะอ่า
ตัวกันอีก ก็คือเป็นเลข เป็นเลขสามหาง และสามคุ้ม
อ่า
เป็นเลข
ทำขุม
สามคุ้มเนาะพ่อเนาะ แต่เป็นเลขสามตัว
อืม แมน
ครับก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาเบิ่งเนาะพ่อ
แมนแมนแมน
ครับครับ
คันคันคันว่านี่ก็ คันอยากตัดไปก็ตัดไปล่างก็ได้แล้วแต่
ครับ
เอาเป็นเก้าศูนย์ไปก็ได้ตัดหาออกก็แล้วแต่สิตัดนะให้ตัดเอา
ครับ
เก้าศูนย์ล่างก็ได้แล้วแต่แล้วแต่จินตนาการ
ก็คือให้เก้าศูนย์อีกตัวหนึ่ง
บ่บ่ต้นนี้แหละมัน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 เก้าหาศูนย์พอคิดว่าเก้าหาศูนย์เนาะผู้เฒ่ามันเก่าอยู่แล้วมือแล้วก็หาเนี่ย
อ๋อ ครับครับ
แล้วพักเอิกลงนั่นพักลงนั่น
ครับ ครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเพิ่นตัดเอาเนาะพ่อเนาะ
แมนแมนแมน
ครับ พ่อให้เลขมาคืออ่าสามคุ้มครับท่านผู้ชมครับหนึ่งสี่ศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วก็
เก้า
ห้า
เก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์เนาะ
ครับ
ครับพ่อกับประมาณนี้เนาะพ่อ
ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
ครับ อ่า ครับสำหรับแนวทางความฝันของ คุณพ่อ
ฉลอง
ฉลองครับ ก็ให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับที่คุณพ่อฝันเห็นอ่า
อ่าครับครับ
โลงศพแล้วครับแล้วก็มีเด็กอยู่ในโลงครับ
อืม
เด็กน้อยอยู่ในโลงครับคือเด็กเด็กตายแล้วครับแล้วก็มีคนหามศพไปไว้ที่เมรุครับแล้วก็เอาไปเกยๆตรงหน้าเมรุเนาะพ่อเนาะครับ
แมน
แล้วก็เด็กคนนั้นก็ลุกขึ้นมาแล้วก็มีคนแก่ ไปผลักให้นอนลง
อ่ามาตะคีตะคีเขาเรียกตะคีอ่า
อีกครับ ครับตาคีครับ ก็ ตัวเลขคุณพ่อก็ตีให้เป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อเนาะ
แมนแมนแมน
ครับหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
หนึ่งสี่ศูนย์
แล้วก็ หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสี่ศูนย์แล้วก็เก้าห้าศูนย์ครับ
เก้าห้าศูนย์แมน
ก็ลองพิจารณาดูครับงวดของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกหกเอองวดของวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกหกครับ
อ่า
ผมเขยอีสานใต้ก็ขอบคุณคุณพ่อฉลองมากๆครับพ่อ
ครับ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 เช่นกันเช่นกัน
ครับ